ครับกาลาดครับโดน
มาดู สรุปว่าเป็นไง
โดนไปแล้ว
เรียบร้อย
อ๋อยได้
เฮ้ยแต่โก้บอกหายาก
มันเป็นงานเก่า
อือฮะ
งานใหม่มันก็มี ราคาก็ประมาณนี้ โอ้โหนี่สวย Bridgestone เว้ย
เฮ้ยสีคู่สีดีนะ
อิงเว้ย
โอ้ ตอนนี้ผมเริ่มอินกับ GR86 มากเลยเว้ย ผมว่าของแต่งมันเยอะ
ผมมาซื้อซื้อตัวเก่ามาแปลงหน้าเป็นตัวใหม่แล้วเหรอวะ
เนี่ย เนี่ยตัวเก่าตัวใหม่
นี่ตัวเก่า
มันต้องมีคนทำได้
แต่ถามอาร์มนะ อาร์มบอกว่าประมาณหกเจ็ดหกเจ็ดแสนเยนเองนะ
มันจะซื้อที่บ้านเราสิ
ตัวเก่านะเดี๋ยวไม่เยนเยนเยน
อ๋อ ที่ราคาที่นี่
อื
ใช่ราคาที่นี่
มันเลยเป็นรถแข่ง
ใช่มือสองนะอืม
ม โอ้ย ตื่นเต้นเนาะ
อื้อหือ
อลังการ
อ๋อนี่รถอัพตลาดเขายังเก็บไว้อยู่
แล้วก็จะบอกว่า ผมติดตาม Facebook ของพี่หนึ่ง พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งเรา พี่หนึ่งเฮซีอ่ะ
อืม
พี่หนึ่งบอกว่า OS เป็นในรอบหลายปีที่เพิ่งมาออกบูธ
ใช่ทำไมเขาไม่มาออกนะครับ
ใช่ครับ ลองลองดูไหมว่าเขามีอะไรมาก
ดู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 
เออ
แม่งคือตำนานนะเว้ย
นี่ ใช่ โอ้โหแซดเท่จัดว่ะคันนี้
แล้วดูเครื่องแล้วดู
เท่จัดว่ะ
เครื่องเต็มเครื่องเต็ม
เสียงนะคุณแวะ
เออ
ข้อ กระจก EC Work
เฮีย
ข้างในตำนานแล้วแต่นี่นะที่เรา
อ๋อใช่
เครื่องที่บ้าน
ไปเจอ
ของพี่
ของเพื่อนพี่ติงพี่ติงนี่
ติง นี่พี่ติง พี่ติงเล่
อืม
แต่เดี๋ยวก่อนบอก
เฮีย ดูสดเลยว่ะ
โหแล้วเอามาโชว์แบบนี้เครื่องตัวนั้นจะขนาดไหนวะนะราคาจะพุ่งทะยาน
เออ ใช่ โหดจริง เฮ้ย
เฮียเบลสวยมาก
เบล
โลโก้โคตรสวย
โอ้ยเขากลับมาก็ยิ่งใหญ่เลยนะ เขาทำเยอะนะเนี่ย
เบลสวยมาก หมวกก็เท่
เฮ้ยพวกกุญแจ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
พวกกุญแจเป็นลูกเต้
เออ
เฮ้ยหมวกเท่อะ
เออ
เฮ้ย ทางตรงรุ่นพี่เลย
อยากซื้ออะ
ซื้อดิ ต้องซื้อ
ซื้อได้ปะ
ได้ที่
แก้วไทเทเนียม เอาดิ หมวกอะ
ซื้อได้ปะ
คือต้องบอกว่าในรอบหลายปีที่เขาแบบ ไม่เคยออกบูธเลยอะเอาดิเอาดิ
ซื้อดิใช่ไม่ใช่
เอาหมวกดิ นี่ครับซื้อของจริงว่ะ เฮ้ย ก็ชอบเลยเนี่ย
เฮ้อเฮ้อเออ
แดงดำนี่ต้องแดงดำ
ไปดูดิ เฮ้ยสีเทาสวย
เออ เออเทาก็สวย แต่ผมไม่ได้ใส่หมวกไง
ดำก็สวย
เฮ้ยสี่พันห้าร้อยเยน ถูกนะเนี่ย
เออ
คุณแม่งสายตาดีว่ะ
โอ้น้ำเงินไม่ได้วะ
น้ำเงินมาไม่ได้ว่ะ
มีสองสีที่เข้ารอบวะมีสองสีที่เข้ารอบวะ
ถ้าถ้าให้ผมเลือกผมเลือกอันนี้
ถ้าผมเลือกผมเลือกเทาเพราะดำที่มีแล้ว
เออเออผมชอบอันนั้นซ้าย
I can try
อ่าฮะ
เอาครับเสียตังค์ครับ
การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ครับ
การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ครับ
หมวกมาแล้วใบแรก เฮ้ย
แน่แน
มันจะลิขิตไปนะ
่ It's shine no more mail no more ชา
เลือกไงปะ
ได้มันก็ปกตินะ คุณใส่หมวกประมาณขนาดไหนอะขนาดนี้ป่ะ
สีเทาสีเทาดีวะหรือดำ
ลองก่อนเดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยว
เขาจะหมูก็ใส่ดี
เหรอ
หมูก็ใส่ดี
ไม่คุณคุณคนใส่หมวกไงคุณผมคุณเลยรู้ ผมไม่ใช่คนใส่หมวกเฮ้ยผมชอบอันนี้
เออ อันนี้เท่กว่า
อันนี้เท่กว่า
มันดำเทา
ใช่
มันไม่ไม่เพลนไป
มันมันมันเออ อันนี้เท่กว่า
โอเค this one
เฮ้เปิดบินว่ะกับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของ
yeah
OS
นะฮะเขาขาย
ใช่
LSD พวกหมดหมวกไปฮะ แต่สวย
เฮ้ยแต่สวยแต่แต่
แต่มันไม่ได้เห็นแบรนด์นี้ออก
ไม่แต่ราคามันไม่แพงนะไง
ใช่
นี่สติ๊กเกอร์
ราคาดี เฮ้ย
นี่โมเดลเนี่ยมีได้
การ์ดเหรอการ์ด
ผ้า
ผ้าขนหนู
พันเยน ผ้าขนหนูพันเยน
ผมอยากซื้อมาสั่งเลยตอนเนี้ย
สองร้อยเอาไหมเอาไหม
ลูกหลาน แค่นี้คืออะไรถุง
ผ้าขนหนูพันเยนเองโอ้
นี่ไอเดียดีใส่เงินสามร้อยเยน
เออใส่เศษเหรียญว่ะ
โอ
เออ
้ many color นะ
สวย เฮ้ยการกลับมาของเขาก็ไม่ธรรมดานะ
อ่า เดี๋ยวระหว่างรอชำระ
เสียตังค์
เดี๋ยวพี่โก้เดินมาตามที่รถนะ ผมพาดูรถก่อน
มามามา
นี่ต้องบอกว่าเครื่องเนี้ย ต้องบอกว่าหลายคนก็บอกโหพี่เครื่องมันเก่า
ไม่ไม่
ผมบอกเลยว่าว่า
มันคือเรื่องใหม่หมดเลย เครื่องใหม่ นี่เดี๋ยวไปดูนู้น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 ที่เขาโชว์อยู่
แล้วประเด็นคือเมืองไทยมีนะจ๊ะ
มีแล้วครับ ตัวเดียว
ตัวเดียวนะ
แต่ก็ราคาก็เอาเรื่องนะ
ก็ตัวเดียว บอกการที่เป็นตัวเดียวเหมือนกัน
เออ ราคาไม่ต้องพูดถึงเลย
นี่ของไทยก็ทรงนี้เลย
นี่
เยอะขึ้นเลย
โอ้โห แต่มันเท่มากอ่ะ
มันคือการสร้างใหม่นะ
ของไทยอ่ะ พี่ที่พี่ติ่งบอกนะ คนที่จะสตาร์ทอะคือเขาซื้อมาแล้วใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ เอ่อ ถ้าใส่เครื่องเมื่อไหร่อ่ะ เจ้าสำนักเนี่ยเขาจะไปสตาร์ทเครื่อง
จากวิศวกรที่ทำอันนี้
ใช่
นี่แล้วดูเกียร์นี่นี่ลองลองสับเลย
ใช่ใช่ ถ้าลองได้เหรอ
สับได้ดิเขาตามมา up สิลองดึงลงนี่ไง
หนึ่ง สอง สาม
อ่า
อ๋ออ๋อเราต้องวิ่ง โอ้ เช็คทริกอ๋อ
Thank you very much
ปังปังปังอันนี้นะถอยไงเพื่อถึงเวลาก็ปังปังปังอ่าปังฮึ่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 งเฮ้ย
พวกคุณเล่นอะไรกัน
อ๋อ
อ๋อเป็น
นี่ไงให้ดู
ต้องหมุนต้องหมุนก่อนมันต้อง
เป็น เป็น dog ใช่ไหม
ใช่หนึ่งปึ๊บกลับไปเขาให้ดูว่าระบบตอนเปลี่ยนเกียร์มันเป็นไงเนาะปึ๊บ
No
มันต้องมันต้องมีการ
เออ
หนึ่ง
สามนี่นี่อ่า three
Up.
เออโอ้
Now five.
อ่าฮะ
Now six.
อ๋อ
อ่า
เออเออเฮ้ยแจ๋วว่ะ เข้าปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยอ่ะ
sequential ไง dog ring
ใช่ แจ๋วว่ะ
Very quick.
very quick
very quick yep สุดยอดเลย
โอ้
โอ้ thank you
thank you much
Thank you very much
อ่า คุณโดนไปแล้ว คุณไม่ใส่เลยเหรออ๋อไม่ได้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 
เรียบร้อย นะ
ไม่ได้ไม่ได้โอเค
ผมเสียวผมเสียว
นะเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่ตอนเย็นๆ
ส่งเดี๋ยว
โอ้โห
โอเอสนี่จริงๆก็คือถ้า
ล้อเท่ชิบหาย
เออรอตา
อ่ะล้อใครสนใจก็ Wise Auto Work
ติดต่อ ใช่
อาร์ตน้องอาร์ตน้องอาร์ตน้องอาร์ตอืมมาตานาเบ้
คุณอาร์ตลองอาร์ต
เครื่องมันจุ๋มจิ๋มน่ารักดีอ่ะ
น่ารักจัดๆเลยอะสี่ลิ้น
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ มันคือ step เดียวกับ Z
เฮ้ย
ใช่
นี่มันเบาะตัวเดียวกับชำราบนี่
ใช่โอเดียวกับชำราบ
เพราะอะไรรู้ป่ะ มันเขียนเนี่ยออฟฟิศโทมินี่ไอ้ทาคุอะไรทั้งทั้งเครื่อง
ใช่ทาคูเมีย
ถ้าพูดถึงโอซเนี่ยคุณรู้จักอันแรกก็คืออะไร
คนเดียวประกอบ คลัช
ใช่ไหมคลัตชใช่ไหม
ผู้ตายแล้ว Top Secret
โอ้โห
นี่ขวามือ
นี่ไง
กูไม่ค่อยอยากเดินไป
เอ
ตอนนี้
อ
เขาต่อกันอยู่เลย
โอ้ คนต่อคิว
งั้นจบคลิปนี้ก่อนไหม
จบคิดว่านะ
เดี๋ยวเราไปดู Top Secret แต่ละคันดีกว่า
จบคลิปนี้ก่อนไหม แล้วเราไปดู Top Secret แต่ละคันว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ปะ
ไป